เดี๋ยวพึ่งเด้อแป๊บหนึ่งนะคะ อันเขารอ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค โอ้ย แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งโทร แป๊บหนึ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งนะ อ่ะเอาใหม่ได้ยินยังอันนี้ได้ยินยัง อันนี้ไม่ อันนี้มีเสียงยัง ทุกคนหลงแล้วเนี่ยสลวนมากเดี๋ยวโทรเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้ มีเสียงยัง กลุ่มปิดเข้าง่ายมากแป๊บเดียวแอดมินตอบไว้ค่ะขอบคุณได้ยินแล้วเมื่อกี้จำได้แล้วแล้วพูดว่าอะไรพูดว่าพอดีอ่านเจอมีคนบอกว่า ต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดก่อนใช่ไหมถึงจะค่อยชำระเงินกิ๊กก็เลยอธิบายว่าไม่ใช่นะคะการที่ชำระเงินก็คือต้องชำระก่อนที่จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มปิด ทักเข้าไปตรงนี้นะคะทักไปตรงนี้จะมีแอดมินตอบสวัสดีค่ะสนใจกลุ่มปิดแอดมินเขาก็จะส่งข้อมูลของคนที่เป็นแอดมินในส่วนของกลุ่มปิดให้พอส่งลิงก์เข้าไปปุ๊บคุณก็กดเข้านะคะพอกดเข้าปุ๊บมันก็จะมีข้อความอัตโนมัติขึ้นมารวมทั้งเลขบัญชีว่าคุณจะต้องโอนเท่าไหร่แล้วก็ส่งสลิปพอโอนส่งสลิปปุ๊บมันก็อยู่ช่องแชทนั้นให้ส่งสลิปที่ช่องแชทนั้นเลยนะคะแอดมินเห็นว่าส่งสลิปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเช็คแล้วถูกต้องแล้วเขาก็จะส่งลิงก์ของกลุ่มปิดให้ก็กดเข้าไปในลิงก์นั้นนะคะขอเข้าร่วมอันนี้แอดมินก็จะรออนุมัติอันนี้คือขั้นตอนที่พูดให้เข้าใจง่ายๆไม่ใช่ว่าต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดก่อนใช่ไหมถึงจะชำระที่หลังอันนี้ไม่ใช่นะคะคนที่เข้าอยู่ในกลุ่มปิดได้คือคนที่ชำระแล้ว นะ เมื่อกี้ที่ไม่ได้ยินเนี่ยคือพูดประมาณนี้ค่ะทุกคน78นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งนะ โอ้สรวนหลายอย่าง ขอบคุณค่ะ เลยไม่มีใครได้ยินหนูใช่ไหมงงงวยใช่ไหม หนูก็งงตัวเองเหมือนกัน หนูก็งงตัวเองเหมือนกันว่าเอ้า ลืมเปิดประสัน รอในกลุ่มแล้วเข้าง่ายมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านใดยังไม่เข้ากลุ่มปิดรีบเข้ากันนะคะขอบคุณมากเลยลูกภูมิขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะซื้อช่องทางไหนคะช่องทางนี้ได้เลยนะคะทักไปที่สอนรักเนตรชนกเพชรวิเชียรตามนี้นะคะหรือใครไม่ จำไม่ได้ก็นุ่นเนตรชนกคนรักนุ่นนะคะบ้านฟ้าที่เราเป็น หลักอยู่นะแต่ถ้าเกิดตรงนี้จะตรงๆกว่านะ ทักเข้าไปค่ะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มีใครสงสัยตรงไหนอีกไหมแม่เข้ากลุ่มปิดทั้งเพชรวิเชียรและบ้านขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยจ้า ของเพชรวิเชียรมีวันไหนเอ่ยของเพชรวิเชียรวันไหนคะ เราลองมาทดสอบ <laughs> ของเพชรวิเชียรวันไหนคะแม่แม่ ติ๊กตัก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 วันไหนเอ่ย น้องเกมไม่ทำน้ำให้แม่กินด้วยเลย
ฮะ
ไม่เห็นทำน้ำให้แม่กินด้วย
แค่แม่ไม่รู้
แล้วกินได้ไหมล่ะผัดกะเพราไข่เค็มมันอะ งงง24นะคะวันที่24นะคะทุกคน24พฤษภาคมสวัสดีพี่หมวยค่ะสวัสดีครับหน้าพี่หมวยนะคะสวัสดีสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะเพชรวิเชียรวันที่24โอเค อย่าพิมพ์24เฉยๆนะ วันที่ด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะแสดงว่าทุกคนจำได้ของสอนรักเพชรวิเชียรวันที่24พฤษภานะคะ ตรงกับวันเสาร์นะคะก็มา standby ได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นได้เลยนะคะทุกคนมีขนมนมเนยขายมีน้ำขายนะคะทุกคนขายก็จะมีหน้างานให้ปกติในส่วนของร้านค้าหนูไม่ได้เก็บค่าเช่าค่าอะไรเขานะให้เขามาขายฟรีนะคะทุกคนค่ะก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะแล้วก็จะฝากบอกว่านะคะก็จะมีสปอนเซอร์ของทับหน้าด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนเรามานะคะแล้วก็มีสปอนเซอร์ของแบรนด์พันนาราเย่ นะคะพันนารานะคะก็จะมาออกบูธด้วยนะคะแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ในการจัดงานมีออกบูธเห็นว่ามีอะไรมาแจกด้วยนะ ถ้าฟังไม่ผิดเมื่อวานนี้ที่น้องเขาแจ้งนะคะมีของมาแจกFC ในงานด้วยมีของมาให้ชิมมีอะไรมีเยอะแยะมากมายนะคะก็ฝากของแบรนด์พันนาราไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนก็แล้วแต่ของแบรนด์พันนารานะคะฝากไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสปอนเซอร์ของเราอีกหนึ่งเจ้านะคะแล้วก็ จะฝากบอกทุกคนไว้นะคะว่างานเราก็ ไม่ธรรมดานะบอกเลยวันที่24นี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเคยได้ยินเพลงไม่ธรรมดาไหมลูก เจนเคยได้ยินเพลงไม่ธรรมดาไหม เกิดไม่ทันหรอ ไม่ธรรมดาอ่ะ ธรรมดา เคยได้ยินเกิดทันเนาะงั้นเกมเกิดทันไหม
อะไร
หนูเกิดทันไหม
ท่านอะไร
เพลงไม่ธรรมดา
ของใคร
ของชัยยามิตรชัย
ไม่ธรรมดาเอื้อไม่ธรรมดา
เอ้ยทำไมหนูรู้ล่ะ
เคยฟัง
เคยฟังเพลงเขาก็ดังนะเด็กน้อยยังรู้เริ่มกี่โมงแม่นางแม่ยังสาว <laughs> งานเริ่มนะคะเที่ยงตรงเนี่ยติดต่อ ต่อแถวเตรียมรับบัตรหน้างานได้เลยนะคะทุกคนที่มารับบัตรหน้างานนะคะก็จะมีรูปบัตรพร้อมเลขที่นั่งที่มีอยู่แล้วในบัตรนะคะเอามาแจ้งให้กับทีมงานด้านหน้าที่รอให้บัตรอยู่นะคะได้เลยนะคะเอารูปให้เขาดู เสียงแตกหนุ่มแล้วพี่ชายบอก เราก็จะดูที่เบอร์นะคะดูที่เลขนะแล้วเราก็จะจัดเอาบัตรตัวจริงให้นะคะบัตรตัวจริงก็จะได้ไปพร้อม wristband นะคะทุกคนก่อนเข้างานต้องใส่ wristband ก่อนนะลืมไปทิ้งไปวางไว้ตรงไหนไม่ได้นะคะถ้าเกิดไม่มี wristband เนี่ยอุ๊ยขอบคุณค่ะให้ตัวอะไรเนี่ยมังกรเลยเนี่ย เขาอะไรให้อะไรแม่เนี่ยป้าหมวยให้มงกุฎมังกร <laughs> ตกใจพี่หมวยเกือบร้องแล้วเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณค่ะพี่หมวยก็จะมีเขาเรียก wristband ใช่ไหมน้องเกม นะจะมี wristband แบบนี้นะทุกคนค่ะเราก็จะมี wristband แบบนี้ให้นะคะ นี่นะ ใส่ตรงนี้ นะคะไม่มีปั๊มนะรอบนี้ไม่มีตับปั๊มนะทุกคนที่เข้าในโรงละครได้ต้องมี wristband นะคะทุกคนค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมงานทุกคนเราจะมีป้ายห้อยคอนะคะใครที่ไม่มีป้ายไม่มี wristband นะคะเข้าไม่ได้นะ นะคะแล้วก็ รับบัตรแล้วก็รับพร้อม wristband ด้วยนะคะแล้วก็ อีกทางฝั่งหนึ่งเราจะให้รับของที่ระลึกนะหรือไม่ก็อาจจะให้ควบคู่กันไปเลยนะคะพี่หมวยหัวเราะพี่หมวยหนูเกือบตกใจเกือบร้องเนี่ยเมื่อกี้หนูตกใจว่ามันตัวอะไร ตกใจว่าอะไรมันขึ้นมาหนูไม่ได้กดนะอะไรเงี้ย <laughs> ขำตัวเองค่ะ นะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะการจัดงานของเราครั้งนี้เนาะมันก็ยิ่งใหญ่จริงๆยิ่งใหญ่มากๆจนเราจะต้อง มีหน่วยงานต่างๆเข้ามารองรับเราเต็มที่เลยนะคะ ในการจัดงานครั้งนี้นะคะเราก็จะมีสมทบนะคะให้กับ หักรายได้ ส่วนหนึ่งสมทบให้กับสมาคมผู้พิการจังหวัดสระบุรีด้วยนะคะลงแล้วโทรหาด้วยนะได้เลยค่ะได้เลยค่ะแล้วก็มีทีมอะไรนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไว้หนูทราบข้อมูลชัดๆแล้วหนูจะแจ้งนะหนูกลัวพูดชื่อผิด หนูชอบพูดผิดพูดผิดพูดผิดพูดถูกนะคะทุกคน ไม่เอาไหน นะคะเอาไว้หนูทราบแล้วนะคะแล้วหนูจะแจ้งให้ทราบเนาะอีกทีหนึ่งนะคะ โอเครบกวนสอบถามวิธีซื้อกลุ่มปิดเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะบอกอีกรอบนึงนะคะวิธีซื้อกลุ่มปิดนะคะไปตรงนี้นะคะป้ายสีเหลืองๆนี่นะคะที่เขียนว่าสอนรักเนตรชนกเพชรวิเชียรบ้านฟ้านะคะทุกคนค่ะไปที่บ้านฟ้าสอนรักเนตรชนกเพชรวิเชียรนะคะพอเข้าไปตรงนี้นะคะทักแชทข้อความสวัสดีค่ะสนใจกลุ่มปิดนะคะจะมีแอดมินคอยตอบเป็นข้อความอัตโนมัตินะคะส่งลิงก์ให้แล้วกดเข้าไปมันจะเข้าไปที่กลุ่มปิดของการชำระเงิน นะคะก็มีวิธีการชำระอยู่ในนั้นนะคะเสร็จสับก็ส่งสลิปให้นะคะพอแอดมินตรวจสลิปปุ๊บในขั้นตอนที่2นะคะแอดมินเขาก็จะส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้ก็กดเข้าไปแล้วกดเข้าไปด้วยนะคะคำว่าขอเข้าร่วมถ้าเห็นแล้วไม่กดก็คือชื่อจะไม่ขึ้นไปให้กับแอดมินอนุมัติเข้ากลุ่มได้นะคะ ต้องกดเข้าไปด้วยหลังจากกดเข้าไปแล้วชื่อมันจะไปเด้งที่แอดมินนะแอดมินเห็นชื่อแล้วค่ะเขาก็จะกดอนุมัติให้เรานะคะ ถ้าไม่กดขอเข้าร่วมในลิงก์ที่ส่งไปจะไม่มีการเข้าร่วมไปเด็ดขาดนะ มันก็จะค้างอยู่อย่างนั้นนะคะ ก็จะทำไมไม่ได้เข้ากลุ่มสักทีอย่างเงี้ยนะคะ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค รอในกลุ่มแล้ว หนูขออย่างหนึ่งหนูขอแค่ว่า เวลาทุกคนพิมพ์ให้หนูว่ารอในกลุ่มแล้ว หนูขอเป็นอย่างนี้ได้ไหมหนูขอเป็นว่ารอในกลุ่ม EP 3กันละครั้งหนึ่งแล้ว อย่างนี้ได้ไหมคะ พิมพ์ยาวนิดนึงได้ไหมหนูจะได้แบบ เข้าถูกกลุ่มอย่างนี้นะ เข้าไม่ผิด <laughs>